กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง G'CHANNEL กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Violet นะครับผมครับวันนี้ก็จะมาเล่น Violet นะครับซึ่งในซีซั่นสิบแปดเนี่ยตอนต้นต้นซีซั่นเนี่ยผมรู้สึกว่า ไวโอ เนี่ยมันแบบโดน nerf หนักมากเลยนะแล้วมันยิงเบามากเลยนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยท้ายๆซีซั่นเนี่ยเห็นคนหยิบมาเล่นเยอะนะครับก็เลยลองหยิบมาเล่นดูบ้างนะครับเผื่อมันจะแอบ buff แอบอะไรมานะครับผมมาดูกันนะครับว่า ไวโอ เนี่ยในท้ายๆซีซั่นสิบแปด แล้วเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะครับแต่ก่อนไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำด้วยนะจ๊ะโอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันมามาเรามาแนะนำ rune กับไอเทมของ ไวโอ กันสักนิดนึงนะครับในส่วนของ rune นะครับผมจะออกเป็น Rampage หก Rank สี่ Spirit สิบ แล้วก็ Dragon Claw สิบ นะครับผมส่วนไอเทมก็จะออกประมาณนี้นะครับผมดาบพริมูลา Homing Arm เฟนดิลนะครับแล้วก็เกาะเกิดนะครับในส่วนของ Homing Arm นะครับเราจะเปลี่ยนเป็นออก Sniff Sting ก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยนะครับถ้าต้องการให้ยิงติดคริมากๆเนี่ยก็ออกเป็น Sniff Sting ก็ได้นะครับผมสำหรับ Violet นะครับผมก็ทำไว้ล่าสุดก็คือ อี พี สามนะครับคือแบบนานมากเลยนะครับตอนนี้ก็ อี พี ที่สามสิบห้าแล้วนะครับผมก็กลับไปดูที่ทำไว้ใน อี พี สาม ก็รู้สึกว่าแบบอืม มันยังไม่เป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่นะครับตอนนั้นก็เพิ่งหัดทำนะครับมาตอนนี้ก็ทำมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับก็จะมาปรับปรุงสักนิดนึงนะครับสำหรับตานี้นะครับผมก็กด solo rank มานะครับฟาร์มก็จะเป็นเอรันดอร์นะครับฟาร์มตรงข้ามโอ้โรมมิ่งจะเป็นวอลดัมนะครับส่วน carry เขาก็จะเป็นเทลนะครับผมเหมือนโรมมิ่งเรานะครับกับ mage จะไป invade buff ของฝั่งตรงข้ามนะครับจังหวะนี้เพื่อนใจเย็นถอยมาก่อนไม่ไหวก็ออกจังหวะนี้เหมือนเขาจะไปเติมกันแล้วครับเราวิ่งตามไปเติมครับและจังหวะนี้มีประเด็นแล้วครับผมเพื่อนเข้ากันแล้วครับผม <laughs> อารามตายนะฮะไม่เป็นไรครับฟาร์มเรามาแล้วครับจังหวะนี้เทลเลือดเหลือแค่นี้จะหนีไปไหนจะเทล flicker หนีกันเลย flicker ตามแล้วจังหวะนี้หายไปดิครับโอ้โหช่างสวยงามซะเหลือเกินเนี่ยครับถ้าเล่นได้ก็เล่นนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเราต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยฟาร์มเขาเป็นบัตเตอร์ไฟนะครับส่วน offlane เขาเป็นซานิสนะครับถ้าสองตัวนี้เกิดเนี่ยเขาล้วงผมทีผมหมดหลอดแน่นอนเลยครับเรามาพูดถึง passive หรือ skill ติดตัวของ ไวโอ กันสักนิดนึงนะครับเขาบอกว่า skill ติดตัวของ ไวโอ เนี่ยถ้าโจมตีปกติหรือว่าใช้ skill สองหรือว่า ultimate นะครับโดนศัตรูเนี่ยจะลด cooldown ให้ skill ที่หนึ่งเป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับ ไวโอ เนี่ยจะกลิ้งไปข้างหน้านะครับแล้วก็ยิงสองครั้งนะครับผมแล้วก็มันบอกว่าถ้า ไวโอ เนี่ยคือขณะที่กลิ้งไปข้างหน้านะครับแล้วมันอยู่ใกล้กับศัตรูนะครับจะทำให้ ไวโอ เนี่ยเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้กับตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสองวินาทีนะครับและหลังจากที่โจมตีครั้งที่สองนะครับของ ไวโอ นะครับคือ skill หนึ่งของ ไวโอ เนี่ยมันยิงได้สองครั้งปิ้วๆเนี่ยหลังจากโจมตีครั้งที่สองของ skill ที่หนึ่งแล้วเนี่ยมันบอกว่าในระยะเวลาหนึ่งวินาทีนะครับจะทำให้การโจมตีปกติครั้งต่อไปเนี่ยมีระยะที่ไกลขึ้นนะครับแต่ว่าจะสร้างความเสียหายเพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมาครับแล้วจังหวะนี้เรามากันถึงสี่ตัวและเขามีสามจะยังไงจ๊ะและเทลอนัสไม่รอดนะครับโอ้โห โดน mage เราเก็บไปนะครับผมแล้วจังหวะนี้เหลือวอลดัมตัวเดียวงั้นเหรอเรากลิ้งเข้าไปในป้อมเลย
สองนาฬิกาปัดขวายิงสว่างผล
ไม่ไหวนะฮะ โอ้โหเกือบตายครับ โอเคเป็นฟาร์มนะครับที่ได้ kill ของวอลดัมไปนะฮะผมเกือบตายนะเมื่อกี้ถ้าโดนป้อมสกิดอีกทีนี่โหไม่น่ารอดนะแอบส่องเลนบนสักนิดนึงครับทาร่าไหวหรือเปล่าครับหวดกับซานิสไม่ไหวจริงๆด้วยนะคือทาร่าถ้าต้นเกมมันยังไม่ได้ ulti นะครับมันจะค่อนข้างบางนะครับผมแต่ว่าถ้ามันมี ulti แล้วมีของแล้วเนี่ยเป็นตัวที่น่ารำคาญตัวหนึ่งเลยนะครับยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตายสักทีนะยิ่งออก amulet เนี่ยโหยืนได้เป็นปีนะครับลองไปดูใน อี พี ที่สามสิบสองนะครับที่ผมจับทาร่ามา offlane นะครับแล้วก็จับมาโรมมิ่งด้วยนะครับก็ไปดูข้อแตกต่างกันได้นะครับแล้วจังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นครับเราโดน ulti ของวอลดัมลำไม่นะเราจะรอดหรือไม่กิ้งออกมาฮะแล้วจังหวะนี้โอ้โหติดอเลสเตอร์โดน ulti เลสเตอร์ไม่น่ารอด ยับนะครับเมื่อกี้คือวอลดัมเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเกลียดเหมือนกันนะครับถ้าคนเล่นเป็นเนี่ยเขาจะเล่นประมาณเมื่อกี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่ผมเจอวอลดัมในทีมตัวเองเนี่ยเจอเจอแต่คนเล่นไม่เป็นนะครับคือแบบไม่ค่อยอยากให้หยิบมาเท่าไหร่นะถ้าคนเล่นไม่เป็นเนี่ยจะค่อนข้างเล่นยากนะครับผมมาครับมาพูดถึง skill ของไวโอกันต่อนะครับผมในส่วนของ skill ที่สองนะครับจะเป็นการ slow ศัตรูนะครับผมซึ่งทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาหนึ่งวินาทีนะครับในส่วนของ ultimate ของไวโอเลตนะครับจะเป็นการยิงบาซูก้านะครับซึ่งจะสร้างความเสียหายทางกายภาพเนี่ยเริ่มต้นที่สี่ร้อยนะครับแล้วก็ยังสร้างความเสียหายทางกายภาพเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่เสียไปของศัตรูเป็นวงกว้างด้วยนะครับผมก็คือได้รับความเสียหายสองต่อนะครับจังหวะนี้แล้วเหมือนอารัมเขาจะไปบนนะครับผมโอ้โหทิ้งเราเลยนะครับคือเลนบนแตกแต่เลนเรายังไม่แตกเนี่ยอารัมใจเย็นอยู่กับเราก่อนนะครับอย่าทิ้ง carry แบบนี้นะครับคือ carry จะเล่นยากนะครับผมเนี่ยเข้ามากัน สี่ห้า ตัวเงี้ยผมเล่นยากเลยนะครับแล้วจังหวะนี้ก็ต้องเอาตัวรอดจากบัตเตอร์ฟลายแล้วบัตเตอร์ฟลายจะตามมาอะไรขนาดนี้เนี่ย flicker มาฮะ แล้วจังหวะนี้เหมือนทาร่าแล้วก็ฟาร์มเราเข้ากันแล้วเราไปช่วยทาร่าซะหน่อยแล้วกันอีกแล้วจังหวะนี้บัตก็มาดิจ้าก็มาดิจ้า ไม่ไหวนะฮะถอยออกมาก่อนนะครับ ฝากด้วยนะครับทาร่า และจังหวะนี้กว่าอารัมจะมาได้เนี่ยโอ้โห เราเกือบตายไปหลายทีเลยนะครับผม แล้วจังหวะนี้บัตไม่น่ารอดครับเจอเอเลนดอร์ครับแล้วอารัมเข้าแล้ว แล้วจังหวะนี้ skill สองยัดหน้าบัตไปครับ ก็จัดจ้านนะครับจังหวะนี้ แล้วจังหวะนี้นะครับเหมือนจะมีประเด็นที่ป่าของเขานะครับแล้วอารัมล็อกแล้วเก็บ
สองนาฬิกาปัดขวายิงสว่างผล
last shot ได้สวยงามนะครับแล้วเหมือนเพื่อนจะเอา Abyssal Dragon นะครับผมแล้วก็มาช่วยเพื่อนกันครับโอเคสวยฮะ จังหวะนี้ก็สลับมาเล่นบนนะครับผม เช็คปุ่มไปโอเคไม่มีครับยืนเคลียร์ได้ครับแล้วเหมือนโหยอารัมเนี่ยผมไม่ชอบเลยนะการที่โรมมิ่งทิ้ง carry ไว้ตัวเดียวแบบนี้นะครับกลางมันก็ไม่มีใครนะจะไปทำไมก็ไม่รู้นะฮะแทนที่จะมาช่วยกันดันบนนะครับถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาล้วงผมเขาล้วงได้สบายๆเลยครับเนี่ยนี่ไง หนีบัตครับโอ้โหไม่น่ารอดครับจังหวะนี้หนียากครับบัตเตอร์ไฟ จังหวะนี้ <laughs> ไม่น่ารอดโอ้โหบัตเกือบหมดหลอดครับถ้าอารัมอยู่เนี่ยเราสู้บัตได้นะจังหวะเมื่อกี้แต่อารัมไม่อยู่นะครับผม แล้วจังหวะนี้เรามาเคลียร์ล่างนะครับผมแล้ว mage เราจะรอดหรือไม่ <laughs> ติยัดหน้าเข้าไปครับโอ้โหสวยงามนะครับดีนะครับมี mage อยู่ด้วยครับเมื่อกี้ได้ damage จาก mage เพิ่มนะครับผมแล้วเหมือนจังหวะนี้ทาร่าจะเข้าแล้วอุ้ยอารัมก็อยู่แล้วจังหวะนี้เราก็ได้เฟนดิลทูธเป็นที่เรียบร้อยนะครับไล่คิวบัตไป จังหวะนี้ช่างสวยงามซะเหลือเกิน
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่
เราได้เฟนดิลทูธแล้วเนี่ยบอกเลยครับแรงมากนะฮะไวโอนะครับ จังหวะนี้คอยลอยเพื่อนช่วยเพื่อนไปนะครับผมแล้วกิ้งเข้าไป ติด ulti ของวาลดัมนะครับผมเสียจังหวะหมดเลยนะครับถ้าไม่ติด ulti ของวาลดัมเราน่าจะได้ kill บัตนะครับเมื่อกี้เลือดเขาเหลือนิดเดียวนะวาลดัมก็เลือดเหลือนิดเดียวจังหวะนี้กิ้งเข้าไปตายแซววาลดัมเจ้าสวยงามซะเหลือเกินจังหวะนี้ creep ดันมาขนาดนี้อุ้ยอารัมล็อกสวยนะแล้วจังหวะนี้ ulti ยัดหน้าบัตเข้าไป หายไปเลยนะครับบัตแล้วซานิดจะลวงเรางั้นเหรอเราจะหนีไปไหนจะซานิด slow เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับซานิดแล้วจังหวะนี้ creep หมดครับไปล่างกันดีกว่านะครับผม โอเคล่าง creep ดันนะครับจังหวะนี้ลอยป้อมไหมครับผมโอเค creep ดันสองทางครับจังหวะนี้จบได้ครับ อารัมเข้าหน่อยครับเพื่อนอารัมเข้าหน่อยครับแล้วจังหวะนี้เพื่อนเข้าแล้วเรากิ้งเข้าไป ติด ulti ของเบลดัมอีกแล้วนะครับผม เป็นไรครับจังหวะนี้กิ้งเข้าไปครับ
สองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
ลอยเดียวไปครับจังหวะนี้จังหวะนี้เขาหายไปสามครับเราลอยป้อมเข้าไปครับเราต้องจบป้อมแล้ว ทำไมจบป้อมเนี่ยเราจบแน่นอนนะแล้วเป็นอีกครั้งที่ชัยชนะในครั้งนี้เป็นของเรา สวยงามซะเหลือเกินเนอะเพื่อนๆแล้ว เอ็ม วี พี ก็ได้แก่ mage นะครับผม กิกกี้นะครับผมใช่หรือเปล่าวะมันอ่านว่ากิกกี้หรือเปล่าวะขอบคุณนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วเจอกัน โอเคครับสำหรับสกอร์ตานี้ก็อยู่ที่ kill เจ็ดตายสอง assist หกนะครับผมสำหรับสกอร์ผมก็อยู่ที่อันดับสี่เลยนะครับก็เพื่อนก็เล่นใช้ได้กันเลยนะฮะ สำหรับตานี้นะครับก็เหนื่อยอยู่นะครับสำหรับตานี้เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขามีทั้งบัตเตอร์ไฟนะครับแล้วก็มีซานิสด้วยเนี่ยบวกกับมีอเลสเตอร์ด้วยนะครับที่ทำให้เราเสียจังหวะนะถ้าบัตกับซานิสเนี่ยล้วงผมได้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าผมตายแน่นอนนะครับถ้าบัตเขามีเฟนดิลนะครับแล้วก็ซานิสก็มีเฟนดิลนะครับบอกเลยไม่น่ารอดนะแต่ตานี้เกมเรานำนะครับเราเลยได้เปรียบนิดนึงนะครับมาตัดเข้าท้ายคลิปกันดีกว่านะครับ โอเคครับในส่วนของท้ายคลิปนะครับก็โดยภาพรวมเนี่ยผมรู้สึกว่าไวโอเลตเนี่ยมันแรงขึ้นมานิดนึงนะครับก็ไม่ได้แรงมากนะแต่ว่าเหมือนมันแรงขึ้นมานิดนึงอ่ะเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับว่าไวโออ่ะมันแรงขึ้นมานิดนึงนะครับก็ไปลองเล่นกันได้นะครับสำหรับไอเทมก็แล้วแต่เลยนะครับในส่วนของโอมิงอาร์มเราจะเปลี่ยนเป็นไปออกสนิสติงก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับถ้าต้องการให้ยิงติด cri แรงๆนะฮะก็เปลี่ยนเป็นออกสนิสติงนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกหรือเปล่าครับยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับอยากให้ปรับปรุงอะไรนะครับหรือว่ามีไอเทมมี rune อะไรแนะนำก็บอกกันได้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคนทำด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมแล้วเจอกัน go to ปัน subscribe ไปกันแล้วเจอกันนะจ๊ะ